จังหวัดกาญจนบุรีจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอท่ามะกา วันที่ 16 สิงหาคม 2567 เวลา 9:30 น.ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 11 ณ วัดดอนตาลเซียน ตำบลอุโลกสี่หมื่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายทัศน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ นางอรทัย วงศ์วัชรมงคล นายอำเภอท่ามะกา กล่าวต้อนรับ และรายงานปัญหาความต้องการในพื้นที่ พร้อมด้วยกฤติกา กิติยานันท์ อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวทิพพาพร จำรัดเลิศลักษณ์ผู้แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขต 3 และหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ คณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนอำเภอท่ามะการ่วมโครงการ สำหรับการดำเนินโครงการในครั้งนี้กำหนดรูปแบบจัดกิจกรรมเป็น 3 กิจกรรมหลักประกอบด้วย กิจกรรมที่ 1 การออกหน่วยให้บริการประชาชนของส่วนราชการและองค์กรต่างๆ กิจกรรมที่ 2 มอบเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยังชีพให้ประชาชนผู้ด้อยโอกาสจำนวน 200 ชุดจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมที่ 3 การประชุมชี้แจงประเด็นปัญหาความต้องการของประชาชน พร้อมแนวทางแก้ไขปัญหา ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อนำหน่วยบริการเคลื่อนที่ด้านต่างๆ ไปให้บริการประชาชน เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการและข้อมูลข่าวสารของภาครัฐได้อย่างทั่วถึง และเท่าเทียมกัน ตลอดจนประชาชนได้รับทราบนโยบายสำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และส่วนราชการอื่นๆ ที่จะขับเคลื่อนสู่พื้นที่รวมถึงเพื่อให้หน่วยงานราชการได้มารับทราบปัญหา ความเดือดร้อนและความต้องการที่แท้จริงของประชาชน นำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดผลสัมฤทธิ์ รวมถึงได้นำข้อมูลมาจัดทำเป็นแผนพัฒนาจังหวัดในปีต่อไป
คนที่สอง และสุดท้าย
ที่โรงงานครับ ต้องเห็นบอก
ก็ไม่พูดเรื่องปัญหาเมื่อกี้พูดแล้ว
ครับจะตั้งงบประมาณเพื่อสนับสนุนในการ
โรงงานอุตสาหกรรมที่เอาส่วนนี้เราได้มีการประชุมนะคะตั้งจะมี ที่ปล่อยเข้าสู่หอพักแล้วก็ตลาดซึ่งเป็น
ครั้งที่ 11 ประจำปีพุทธศักราช 2567 รุ่น
ขอบคุณครับ
รอเลยนะคะ เดี๋ยววันจันทร์ถือป้าย จันทร์กีฬาถือป้ายเหลือง